พบกันต่อในรายการ Motorcycle ช่วงนี้พาทุกท่านมาชมภาพกิจกรรม Honda MSX หนึ่งสองห้า เอส เอฟ The Crusher Fight Party ซึ่งเป็นกิจกรรมรวมพลของกลุ่มผู้ใช้มอเตอร์ไซค์ Honda MSX หนึ่งสองห้า ในเขตภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จัดขึ้นนะครับที่ลานตลาดอู้ฟู่จังหวัดขอนแก่น เมื่อวันที่ สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยสิบเก้า ที่ผ่านมา ซึ่งกิจกรรมครั้งนี้นะครับมีผู้ใช้มอเตอร์ไซค์ Honda MSX หนึ่งสองห้า จากหลายจังหวัดนะครับมารวมตัวกันอย่างมากมาย โดยเฉพาะร้านเมืองพลมอเตอร์ไบค์นะครับซึ่งเป็นผู้จำหน่ายของ Honda ก็นำพาสมาชิกมาร่วมงานครั้งนี้หลายสิบคันด้วยกัน เรามาเริ่มต้นกันที่มุมโชว์รถแต่งของ Honda MSX หนึ่งสองห้า เอส เอฟ รุ่นใหม่นะครับซึ่งได้มีการเปิดตัวไปแล้วที่กรุงเทพ และก็นำมาโชว์ในงานครั้งนี้นะครับให้ทุกคนได้สัมผัสอย่างใกล้ชิด สมาชิกทุกคนนะครับมีสิทธิ์ร่วมลุ้นรางวัลอย่างมากมาย ตั้งแต่พวงกุญแจของ Honda MSX หนึ่งสองห้า รุ่นใหม่ กระเป๋าสะพายข้างใบเล็ก กล่องอเนกประสงค์ Honda กระเป๋าคาดเอว และก็ปลอกแขน รวมถึงตุ๊กตาน่ารักจาก Honda ซึ่งใครที่สะสมสแตมป์ทั้ง สี่ ดวงแล้วนะครับก็จะมาร่วมสนุกด้วยการจับรางวัลในการลุ้นโชคกันนะครับ นี่ก็เป็นมุมของ Honda Collection มีการนำรถตกแต่งมาตั้งโชว์ ให้เห็นถึงแนวทางในการ Modify ปรับแต่ง Honda MSX หนึ่งสองห้า เอส เอฟ นั้นเป็นมินิสปอร์ตครับ แต่มีการปรับแต่งเป็นแนว Scrambler ก็ได้นะครับรวมถึง Sport Full Fairing ก็ดี นี่คือแนวทางที่ Honda ต้องการจะสื่อให้เห็นครับว่า MSX หนึ่งสองห้า นั้นเป็นอะไรได้มากมาย ตามแต่ที่ใจปรารถนาของทุกคนนะครับ Honda เพิ่งเปิดตัว MSX หนึ่งสองห้า เอส เอฟ ไปครับวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสิบเก้า ที่ผ่านมา โดยเป็นการสานต่อความสำเร็จนะครับของ Honda MSX หนึ่งสองห้า รุ่นเดิม และในงานครั้งนี้ก็มีการออกร้านนะครับขายอะไหล่มอเตอร์ไซค์โดยเฉพาะร้านพนมอะไหล่แห่งนี้มีการนำของตกแต่งมาตั้งโชว์และขายอย่างมากมายทีเดียว ร้านต่อมาก็คือบริษัทไทยแมชชีนจำกัดครับ ร้านนี้ก็นำโช้คอัพสีสันสวยงามนะครับรวมถึงชุดคาวริ่งเอามาขายในงานครั้งนี้ในราคาพิเศษ ต้องบอกคุณผู้ชมเลยครับว่าใครพลาดงานนี้น่าเสียดายเป็นอย่างยิ่ง ร้าน พี เทค ครับ ร้านนี้เป็นร้านที่มีการออกแบบมอเตอร์ไซค์ด้วยตัวเอง เน้นงานปั้นนะครับออกแบบดีไซน์ที่แตกต่างจากรถ standard ทำได้อย่างง่ายดายบอกได้เลยครับว่าร้านนี้ฝีมืออย่างแท้จริง หน้ากากใหม่พร้อมไฟโปรเจคเตอร์ รวมถึงฝาครอบเบาะท้ายที่มีดีไซน์แตกต่างจาก standard อย่างงดงามสำหรับกิจกรรมที่เป็นไฮไลท์สำคัญของงานครั้งนี้ก็คือ The Crusher Fight Track ตรงนี้ครับ เป็นการจับคู่ชนกันนะครับ ขับขี่ Honda MSX หนึ่งสองห้า เอส เอฟ รุ่นใหม่ ไปตามสถานที่กำหนดไว้ ใครทำเวลาดีที่สุดคนนั้นฝ่ายชนะครับ การแข่งขันนั้นเป็นแบบจับคู่แพ้คัดออกนะครับ จนถึงคนสุดท้ายจะเป็นผู้ชนะในงานครั้งนี้ ซึ่งผู้ชนะเลิศนะครับจะได้รับจี้ทองคำมูลค่า สองหมื่นห้าพัน บาทเลยทีเดียว สำหรับกิจกรรม The Crusher Fight Track ตรงนี้นะครับเป็นการพิสูจน์ให้เห็นว่า Honda MSX หนึ่งสองห้า เอส เอฟ ใหม่นี้นะครับให้การขับขี่ที่คล่องตัวเป็นอย่างยิ่งนะครับมินิสปอร์ตขนาดเล็ก หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี Honda สามารถทำให้เป็นมอเตอร์ไซค์ที่สามารถใช้งานได้อย่างครอบคลุมและกว้างขวาง และในช่วงนี้เราจะมาฟังคำสัมภาษณ์ของผู้ที่เข้าแข่งขัน The Crusher Fight Track ตรงนี้กันดูครับว่ารู้สึกอย่างไรกันบ้าง
วันนี้ผมแมนนะครับมาขับ เอ็น เอ็กซ์ ตัวใหม่ บอกเลยว่าสนามนี้ประทับใจมากครับผม สนุกสนุกมันสมกับเป็นตัวใหม่มากครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายตะวันแหล่ป้อง วันนี้มากับกลุ่มวูฟมาทดสอบ เอ็ม เอ็กซ์ สมรรถนะขี่ดีนะครับ ต่อเกียร์ก็ดีนะครับ ขึ้นลงสบายมากนะครับ สุดยอดมากครับ
สถานีต่อมาก็คือ Street Running สถานีนี้นะครับเปิดโอกาสให้ทุกคนได้ทดลองขับขี่ Honda MSX หนึ่งสองห้า ทั้งโฉมเก่าและก็โฉมใหม่ ลองดูครับว่ารุ่นนี้นะครับขับขี่แล้วเป็นอย่างไร คือบางคนนะครับยังไม่ได้เป็นเจ้าของรถซ้อนกันมา มาลองขี่กันดูครับว่ามินิสปอร์ตรุ่นใหม่ของ Honda นั้นนะครับให้ความคล่องตัวเพียงใด โดย Honda ออกแบบเส้นทางวิ่งนะครับไปตามกรวยที่วางไว้ เพื่อให้โชว์เห็นถึงความคล่องตัวในการขับขี่รถขนาดเล็กแบบนี้นะครับหลายคนที่สงสัยว่าขับขี่แล้วมันอย่างไรต้องลองดูครับ โดย Honda MSX หนึ่งสองห้า เอส เอฟ รุ่นใหม่นะครับยังคงมิติท่านั่งขับขี่ต่างๆเหมือนเดิม และใครที่ผ่านสถานีนี้แล้วนะครับจะมีการประทับตาสแตมป์ไว้นะครับและสถานีต่อมาก็คือสถานีของการทดลองขับขี่แบบ stunt show ครับ Honda ต้องการให้ทุกคนทดลองดูครับว่าขี่ stunt นั้นเป็นอย่างไรโดยได้มีการเตรียมรถไว้หลายคันด้วยกันนะครับเป็นรถที่ Honda ได้มีการทำไว้เพื่อขับขี่ stunt show โดยเฉพาะสถานีต่อมาก็คือ Dirt Track ตะลุยทางฝุ่นครับ Honda ออกแบบ MSX หนึ่งสองห้า ด้วยการใช้วงล้อและยางแบบวิบาก มีการเปลี่ยน Upside Down หน้าให้มีช่วงยุบที่มากขึ้น นี่คือ feeling ใหม่ของการขับขี่นะครับมอเตอร์ไซค์แบบมินิมอเตอร์ครอสโดยเปิดโอกาสให้ทุกคนนะครับที่สนใจทดลองขับขี่ด้วยตัวเอง มาลองดูครับว่าอีกรูปแบบหนึ่งของการขับขี่มอเตอร์ไซค์ในกึ่งกึ่งวิบากแบบนี้จะรู้สึกมันสะใจเพียงใด หลายคนลองแล้วบอกว่าโอ้โหนะครับมันสุดๆนะครับเพราะว่าหลายคนไม่คุ้นเคยกับการขับขี่มอเตอร์ไซค์แบบนี้ บางคนลองแล้วติดใจครับ บอกว่ากลับไปจะไปหาวงล้อและยางแบบวิบากมาทดลองใส่ดูบ้าง อย่างไรก็ตามนะครับ Honda MSX หนึ่งสองห้า นั้นยังคงเป็นมินิสปอร์ตเพียงอย่างเดียวนะครับยังไม่ได้มีแผนการทำจำหน่ายรถมอเตอร์ไซค์แบบมอเตอร์ครอสแบบนี้ เป็นการทำขึ้นมาเพื่อใช้ในกิจกรรมครั้งนี้โดยเฉพาะครับ และอีกกิจกรรมหนึ่งที่หลายคนสนใจเป็นอย่างมากนะครับก็คือเรื่องของการประกวดรถมอเตอร์ไซค์ตกแต่งเน้นความสวยงามครับ Honda MSX หนึ่งสองห้า ที่จอดโชว์อยู่ตรงนี้ นะครับเป็นการประกวดตกแต่ง โดยผู้เข้าร่วมกิจกรรมทุกคนนะครับจะมีสติ๊กเกอร์ของตัวเอง สนใจคันไหนชอบคันไหนก็แปะคันนั้นเลยครับ คันที่มีสติ๊กเกอร์แปะมากที่สุดก็คว้ารางวัลไปครองนะครับในการประกวดครั้งนี้ และในช่วงนี้เราจะมาฟังคำสัมภาษณ์ของคุณจุฑามาศอินปริงกานันท์ผู้ช่วยผู้จัดการทั่วไปส่วนงานสื่อสารเครือข่ายผู้จำหน่ายของ Honda กันดูครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็อยู่กันที่จังหวัดขอนแก่นนะคะ เป็นงานของ MSX SF The Crusher Fight Party นะคะ นัดแรกหลังจากที่เราเปิดตัว MSX SF กันมาแล้วที่กรุงเทพนะคะ ก็วันนี้เป็นการมาค้นหา The Crusher ประจำภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ ใครจะเป็นผู้ที่ทำเวลาดีที่สุดจากการ Battle ในคอร์สของจิมคาน่ากับรถจักรยานยนต์ Honda รุ่นใหม่ Honda MSX SF นะคะ ก็ผู้ชนะเลิศในวันนี้จะรับเป็นจี้ทองคำพร้อมสร้อยมูลค่า สองหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ก็อยากให้แฟนๆ ในทุกจังหวัดทางภาคเหนือ ภาคใต้แล้วก็ภาคกลางนะคะ คอยพบกับกิจกรรมอย่างนี้นะคะ เราจะไปที่เชียงใหม่วันที่ ยี่สิบหก มีนาคมนะคะ ไปที่สุราษฎร์ธานีในวันที่ สอง เมษายน และปิดท้ายกันที่จังหวัดชลบุรีในวันที่ สามสิบ เมษายนค่ะ
จากนั้นก็เป็นพิธีการในช่วงกลางคืนนะครับ โดยคุณจุฑามาศอินปริงกานันท์ได้ขึ้นมอบรางวัลให้กับผู้ชนะเลิศในการแข่งขัน The Crusher Fight Track ในวันนั้น นี่ก็คือโฉมหน้าของผู้ชนะเลิศครับ และในช่วงนี้นะครับมาฟังสัมภาษณ์ของ The Crusher ตัวจริงกันดูครับว่ารู้สึกอย่างไรกันบ้าง
ก็ขอขอบคุณทีมงาน Honda เป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่ให้โอกาสดีๆสำหรับเด็กรุ่นใหม่อย่างเด็กอีสานอย่างนี้ครับ ขอขอบคุณมากครับ
จากนั้นก็เป็นการมอบรางวัลนะครับผู้ชนะเลิศในการประกวดตกแต่งรถมอเตอร์ไซค์ MSX หนึ่งสองห้า SF จากบริษัทอุดรพัทละมอเตอร์จำกัด ที่ชนะเลิศใน Best Customize นี่คือ Honda MSX หนึ่งสองห้า ที่มีการตกแต่งพิเศษครับ มาปิดท้ายกันที่ภาพคอนเสิร์ตของค่ำคืนวันนั้นอย่างสนุกสนานสะใจ นับเป็นความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ของ Honda กับกิจกรรม The Crusher Fight Party ที่ขอนแก่นในวันนั้น เอาละครับเวลาในเบรกนี้ก็หมดลงแล้วติดตามกันต่อในช่วงหน้าพักสักครู่ครับ